เอาล่ะครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันใน map Anime Adventure นั่นเองนะ สำหรับวันนี้นะครับผมตัวที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือฟรีเซอร์นะครับโดยตัวนี้นั้นเป็นธาตุ magic นะครับแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ธาตุ magic ดิเป็นตัว magic แล้วเป็นธาตุแสงนะครับส่วน trait เนี่ยก็ช่างมันนะ stat นี่ก็ค่อนข้างกากเลยทีเดียวแต่ช่างมันเถอะครับ เอาล่ะทุกคนทีนี้ผมก็จะมา test นะใน map ของด่านดาวนามิก Infinite นะฮะแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่า ปี เอาละครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในด่านของดาวนาเมกแล้วนะครับผม ต้องรอเน็ตนิดหนึ่งโอเคมาละ เอาละตอนแรกนะครับขั้นแรกก็วางตัวตังกันก่อนเลยดีไหมนะเออใช่วางตัวตังก่อนเลยดิ วางกันดีกว่า โอเค วางแล้วหนึ่งตัวนะ สำหรับฟรีเซอร์นะครับค่าวางขั้นแรกของมันนะครับนั่นก็คือ1,750 นะครับ ตอนนี้ก็วางตัวตังอีกตัวหนึ่ง รอตังเด้งแป๊บ รอต่อไปโอเคเด้งละ วางไปหนึ่งตัวโอเค แล้วก็มาวางกันเลยนะครับ สำหรับขั้นแรกนะครับผม damage จะอยู่ที่ 1,632 ระยะการโจมตีอยู่ที่ 21.4 และระยะเวลาการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 6.9 วินาทีนะครับ นี่นะก็จะเป็นการยิงลำแสงออกไปนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ EVO มาแล้วนะครับ นี่ค่อนข้างจะสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวเป็นการยิงเลเซอร์ออกจากฝ่ามือของเขานะครับผม ตอนนี้นะครับอัปเกรดไปแล้ว damage หลังจากอัปเกรดนะครับจะอยู่ที่ 3,498 นะครับระยะเวลาการโจมตีไม่ได้ลดลงนะฮะส่วนระยะก็อยู่ที่ 22.5 นะฮะ ทีนี้ก็วางตังเพิ่มแล้วก็ใส่บูมาปีกโอเค อัพแต่ละตัวนะฮะโหติดขัดซะเหลือเกินเหมือนแบบว่าช่วงนี้เงินเดือนไม่พอเลย โอเค ตอนนี้ก็รอต่อไป สำหรับตัวนี้นะครับผมหลังจากที่ดูมาเนี่ยผมเนี่ย ได้ไป test มาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะแล้วก็ได้พบว่าตัวนี้นะครับมันเป็นตัวที่ตีฮิตเดียวนะครับผม ทีนี้ก็อัปเกรดไปแล้วนะครับผม damage จะอยู่ที่ 5,831 นะครับระยะเพิ่มขึ้นมาที่ 23.5 นะครับส่วนระยะการเวลาการโจมตีก็ไม่ได้ลดลงนะฮะ เอาละเรามาต่อกันดีกว่าสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ผมนะฮะเพิ่งได้รู้มาว่ามันเป็นตัวที่ตีฮิตเดียวตั้งแต่ต้นจนจบเลยแหละครับทำให้ตัวนี้นั้นมันก็เก่งอยู่แล้วครับเรื่อง damage ตัวนี้น่าจะแรงสุดในเกมแล้วล่ะนะ แต่เนื่องด้วยที่ว่ามันตีฮิตเดียวนะครับมันเลยทำให้ข้อจำกัดของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่เดี๋ยวทุกคนต้องไปดูด้วยตากันตัวเองเลยนะฮะเพราะว่ามันจะตีนานหรือว่าตีแบบว่าฮิตเดียวตามที่ผมพูดกันจริงไหม โอเคตังเด้งแล้วนะฮะก็ต้องเอามาอัพตัวเงินต่อนะครับผม อัพไป2ขั้นนะ โอเค รอ wave เด้งครับผมจังหวะนี้ สำหรับผมว่านะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะทางด้านโมเดลเลยเนี่ยโคตรสวยเลยนะผมว่าถ้าไม่รวมเอฟเฟกต์ถ้ารวมแค่ตัวโมเดลของมัน pure ๆเนี่ยโอ้โหผมว่ามันโคตรแจ๋วเลย ผมว่าโอนคีโอล่าดักไว้ก่อนนะครับ เพราะอย่างที่บอกตัวนี้มันตีฮิตเดียวนะครับ มันอาจจะหลุดได้เป็นธรรมดา อัพต่อไปนะครับ เปลี่ยนท่านะครับ เปลี่ยนชื่อท่านะ เป็นชื่อท่าก็คือ d e s o r c e r นะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage เป็น 11,662 นะครับ ระยะเวลาการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 8.9 วิ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นเป็น 24.5 วินะครับ ทีนี้นะฮะท่าโจมตีของมันเนี่ย ก็จะเป็น นี่ทุกคนนะ เอามาดูกัน ท่าของมันเนี่ยจะเป็นการปาแผ่น disc จักรวาลออกไปนะครับ เป็นเหมือนกับว่าปาแผ่นวงจักรออกไปนะฮะ หลายรูปเลย แต่อย่างที่บอกครับมันตีฮิตเดียวครับผมอย่าให้แอนิเมชันนั้นมาหลอกคุณได้นะครับ มันตีฮิตเดียวนะ วง Circle AOE ของมันเนี่ยก็เฉยๆนะฮะในขั้นนี้นะครับผมในขั้นนี้นะย้ำว่าในขั้นนี้ โอเค ตัวนี้นะครับของผมเนี่ยจะอยู่ที่เลเวล 58 นะครับ แล้วการอัปเกรดขั้นนี้นะฮะ damage จะอยู่ที่ 16,327 นะครับ ระยะเวลาการโจมตีอยู่ที่ 8.9 วิแล้วก็ระยะอยู่ที่ 25.5 นะครับ แล้วก็อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับผม damage จะอยู่ที่ 2991 นะครับ ระยะเวลาการโจมตีอยู่ที่ 8.9 วิแล้วก็ระยะอยู่ที่ 26.5 นะฮะ ก็ตีเข้าไป ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมากนะครับ เสียดายครับ ตอนแรกเนี่ยผมได้ buff เป็น Superior 3 แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น buff เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมลืมแล้วAdept เออใช่ buff Adept โอ้โห buff นี้ค่อนข้างแย่เลยครับ แต่ถ้ามอนเวลถ้า unit เวลน้อยๆเนี่ยได้ buff นี้เข้าไปก็ถือว่าฟาร์มเวลง่ายขึ้นมามากๆเลยนะฮะ สำหรับขั้นต่อไปนะครับผม damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 27,989 นะครับ ระยะเวลาการโจมตีเท่าเดิม แล้วก็ระยะของมันเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 27.6 นะครับ ขั้นต่อไปนะฮะ เป็นขั้นทีเด็ดที่ถ้าเรา EVO มาแล้วมันจะเพิ่มท่านี้มาให้นะครับ นั่นคือท่าซูเปอร์โนวานั่นเอง แต่ขั้นนี้นะครับ ขั้นต่อไปเนี่ยก็จะมีข้อเสียเดียวโคตรจะหนักเลยครับ คือหนึ่งนะครับผม spoil ให้ฟังไปเลย มันตีฮิตเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นฮิตเดียวที่วงโคตรจะกว้างเลยนะ มันเป็นฮิตเดียวที่คุ้มค่าอยู่นะครับ แต่ประเด็นคือ ระยะเวลาการโจมตีของมันเนี่ยโอ้โห นานมากเลยครับ นานจนรากงอก นานมากเลยครับ นานเหมือนกับที่คุณรอเขากลับมาเลยนะครับ โอ้โห เจ็บจี๊ด เอาละเราพอเรื่องนั้นกันดีกว่า ขั้นต่อไปนะครับ ใช้ตังค์ค่อนข้างแพงเลยนะครับผม ตังค์ที่ใช้เนี่ยจะอยู่ที่ 20,000นะครับ โอ้โห เยอะมาก รอตังค์กันก่อนครับ ตังค์ไม่พอใช้แล้ว หมุนเงินไม่ทันนะครับ เจ้าหนี้ไม่ให้ยืมแล้วนะครับผม โอ้โห ตังค์ไม่เหลือ โอ้โห โคตรแพง ตัวเนี้ย story ค่อนข้างเล่นยากเลยนะครับ แต่ว่ามันก็พอถูไถได้นะ ไม่ต้องอัพเต็มก็ได้ เอาแค่ขั้นซูเปอร์โนวามันก็ว่าพอใช้ได้แล้วแหละ เพราะว่าวงมันใหญ่ครับ ตัวที่ผมคิดว่าเล่นกับตัวนี้แล้วมันเก่งนะฮะ ก็คือกิลดาสนั่นเองนะ หรือว่าจะเรียกชื่อในเกมคืออะไรนะ อ๋อจำได้แล้ว เอส เอสักอย่างหนึ่งผมลืมเอสสักอย่าง ตัวนั้นจะมีความสามารถในการตัดโล่สีฟ้าๆนะฮะ ส่วนโล่เหลืองนี่ก็ตามยถากรรมนะครับ ไม่มีอะไรตัดได้ดีมากเท่าไหร่นะฮะ ตัดได้แบบตรงๆอะนะ ยกเว้นตัว damage แรงๆ โอเค ตัวนี้นะฮะ วงค่อนข้างใหญ่ วงโคตรใหญ่อะครับ วงใหญ่ๆ บอกเลยว่ายิงทีเดียวนี่บ้านเมืองราบเป็นหน้ากลอง เสียดายครับ คุณลองไปดูใน All Star All Star แบบว่า All Star เอฟเฟกอยู่อย่างนาน แต่ตีฮิตเดียวเหมือนกันครับ เอฟเฟกอยู่อย่างนาน All Star แบบกว่ามันจะบึ้มออกมาโคตรนานอ่ะ เอาละอัพขั้นต่อไปนะครับ น่าจะได้แล้วมั้ง โห ยังไม่พอเลยอะครับผม รออีกครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น อีก 2,000 นั้น อีก 2,000 อีก 2,000 เฮ้ย จะได้ไหม จะได้ไหม อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว จะได้แล้ว งั้นขั้นต่อไปนะฮะ damage จะอยู่ที่ 69,973 นะครับ ระยะเวลาการโจมตีลดลงอีก 0.5 วินะครับ ส่วนระยะก็เพิ่มเป็น 33.7 นะฮะ โอ้โห ขั้นต่อไปใช้ตังค์ค่อนข้างหนักเลยนะฮะ 25,000 แพงมาก แพงกว่านี้ก็น้ำมันละฮะ น้ำมันดิบ สหรัฐจ้องจะเล่นคุณนะฮะ น้ำมันดิบเนี่ย โอเค วงก็ใหญ่ครับ วงโคตรใหญ่เลย ตังโคตรแพง โอ้โห มหาเศรษฐี โห ตังโคตรแบบมหาเศรษฐีดูไบเลยครับทุกคน โอ้โห ดูไบ โคตรแพง รอต่อไปฮะ ตัวนี้ถ้าไม่เอาตัวปั๊มตังสองตัวไปนี่ ไม่น่ารอดนะ โห บ้ามาก ตัวนี้โหดนะครับ EVO ก็ ผมว่ามัน EVO นาน ถ้ายากไหมมันยากนะครับ แต่ถ้าเกิดลงกับคนอื่นนี่ผมว่าไม่น่ายากเท่าไหร่ แต่ว่าแบบว่านะ มันค่อนข้างยากสำหรับผมเลยในการเก็บทุกอย่าง เพราะว่าของที่มันจะเอาไว้ทำวัสดุ EVO ของมันนะฮะ หรือว่ามันก็คือซูเปอร์โนวานั่นเองนะ มันหายากมากเลยครับผม โอเค ต่างอัพต่อไปนะฮะ จาก damage เพิ่มเป็น 93,297 นะฮะ ระยะเวลาการโจมตีลดลงนะฮะเป็น 13.8 วิ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นเป็น 35.7 นะฮะ โห จังหวะนี้แรงมากครับ เวล50 damage 100,000โอ้โห เกมนี้มันชักจะบ้าบอคอหอยพอกเกินไปแล้ว โอ้โห damage จะแตะแสน โอ้โห โคตรเกินไปมากเลย เกินไปมากๆ เกินไปสุดๆ แต่อย่างที่บอกครับ ตีนาน ถ้ามันตีแบบ 6-7 วิแบบสัก 8 วิผมก็ว่าโอเคแล้วนะ ถ้ามัน 8 วินี่มันผมว่ามันโอเคแล้วอะแต่แบบอันนี้รอบ 13 วิเลย ดูท่าปั๊บที่เหมาะน่าจะเป็น God Speed นะฮะ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นลดลงประมาณ 2-3 วิเนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ช่วยได้บ้าง ช่วยได้บ้าง โอ้โห บึ้มบั้ม ตัวนี้ก็เก่งครับเก่งแต่ นะตีฮิตเดียว เศร้าครับเศร้าเลย บึม โหตัวนี้แบบตีโคตรสะใจ แจ๋วมากทุกคน ผมว่าควรหาอยู่นะ แต่ไม่ต้องหาก็ได้ถ้าไม่พร้อมอ่ะ ผมว่าไปหาพวกเมทัลไนท์ไปหาพวกคิงอะไรอย่างนี้ก็น่าจะได้ เพราะพวกนั้นมันหาของอัพเรียกว่าง่ายกว่าได้ไหมอ่ะ น่าจะได้มั้ง ตอนนี้นะครับ ก็ได้อัพตันเป็นที่เรียบร้อย damage อยู่ที่ 116,621 นะฮะ ระยะเวลาการโจมตีอยู่ที่ 13.8 แล้วก็ระยะอยู่ที่ 37.8 นะครับ ถือว่าตัวนี้ damage โคตรสูงนะฮะ ทีนี้ลองใส่ buff ซากุระเข้าไปนะฮะ damage จะอยู่ที่ 128,284 นะฮะ โคตรแรง โคตรแรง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 มากนะฮะ โคตรจะแรงเลย ทีนี้นะฮะผมเราก็จะมาสรุปกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้นะฮะใช้ตังค์ไปเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้นะครับจะใช้ตังค์ไปอยู่ที่ 119,750 นะฮะ โคตรแพง แพงมาก แต่ก็พอๆกับสตาร์กแล้วมั้งสตาร์กถูกกว่านี้นิดนึง แต่มันก็แสน up เหมือนกันนะฮะ ก็ ถือว่าถูกกว่าที่คิดนะฮะสำหรับราคาเท่านี้ โคตรถูกนะสำหรับผม แต่ก็ยัง story ยากอยู่ดีนะ แนะนำว่าไม่ต้องอัพเต็มก็ได้นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ ถือว่าโกกันเลยทีเดียวนะ
แต่ส่วนตัวนะครับคิดว่าตัว meta เก่าๆ เช่นเมทัลไนท์อะไรแบบนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่ครับ เพราะว่าราคามันก็ต่างกันนิดเดียวนะครับ แถมตัวนั้นตีหลาย
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย